The Star ค่ะ The Star เนี่ยนะคะจะออกแนวลักษณะที่ว่าเป็นคนที่ดูดีนะคะ ดูไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกิดมาในฐานะที่ค่อนข้างดี มักจะไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของหน้าที่การงานสักเท่าไหร่ ถ้า character ของ The Star ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถึงจะดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าอาจจะรักบ้าน ชอบบ้านหรือชอบตกแต่งบ้านหรือของสวยๆงามๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย The Star เนี่ยก็จะออกแนวว่าดูดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นพวกลูกคุณหนูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะไม่ดีตรงที่ว่าอาจจะเอื่อยเฉยในเรื่องของความกระตือรือร้นในหน้าที่การงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่หยิบได้ไพ่ The Star นะคะ ในลักษณะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักถือว่าโชคดีนะคะ เนื่องจากว่า The Star เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความ เรียบง่าย แล้วก็คบกันแบบราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆค่ะ ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสุขกับณตรงนี้ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่พอใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้สักเท่าไหร่ อยาก ทั้งที่มันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหยิบได้ไพ่สตาร์ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ ขอให้รักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีนะคะ